สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ซิโก้กระหึ่มเอเชียดวลชุนบุฮุนไดมอเตอร์โอกาสยิงเป็นสิบซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยนำทัพฮองอัญญาลายสร้างชื่อกระหึ่มเอเชียอีกครั้ง เมื่อดวลทีมแกร่งดีกรีแชมป์เอเชียชุนบุฮุนไดมอเตอร์ในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง นะครับในรอบแบ่งกลุ่มแมตช์ที่สามปรากฏว่าโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเกือบที่จะคว้าแต้มแรกจากชุนบุฮุนไดมอเตอร์ได้อยู่แล้วทั้งเกมเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม นะครับโอ้โหน่าเสียดายจริงๆโดยชุนบุฮุนไดมอเตอร์มาได้ประตูขึ้นนำฮองอัญญาไล หนึ่งศูนย์ จากมุมซอนมินโดยสถิติในเกมนี้ของทีมซิโก้มีโอกาสลุ้นจบสกอร์มากถึง แปดถึงเก้า ครั้งนะฮะ ส่วนชุนบุฮุนไดมอเตอร์มีการลุ้นจบสกอร์ สิบเอ็ด ครั้งนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าสูสีเลยทีเดียวนะครับ โดยซึ่งนั่นเกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยก็สร้างความยากลำบากให้กับทีมยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้เป็นอย่างมากซึ่งสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปโค้ชซิโก้เตรียมนำทัพฮองไลน์สดกับชุนบุฮุนไดมอเตอร์ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเคลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะฮะก็เรียกได้ว่าคุมทีมได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับซึ่งแฟนๆชาวไทยก็หวังว่าสักวันหนึ่งโค้ชพีซิโก้จะกลับมาคุมทีมชาติไทยนะครับเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะยอดเยี่ยมจริงๆ ของที่เห็นแฟนบอลของญี่ปุ่นคิดเห็นกันอย่างไรเมื่อโอนิกิไม่ใส่ชื่อชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยของเรา เริ่มต้นกันที่คอมเมนต์ที่หนึ่ง ห้าร้อยล้านเยนชนาธิปคืออะไรทำไมไม่เห็นความสามารถของเขา ฉันต้องการให้คุณชนาธิปที่มีความคุ้นเคยกับสภาพอากาศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ลงเล่นมากกว่า ครั้งต่อไปฉันอยากให้ชนาธิปลงเล่น คิดถึงคุณชนาธิป ภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง คนแรกที่ควรจะเลือกลงเล่นก็คือชนาธิปเหนือกว่าวากิสกะแต่สำหรับ เอ ซี แอล เป็นเรื่องยากที่จะใช้ชื่อของชนาธิปเนื่องจากปัญหาโควต้าผู้เล่นต่างชาติ คอมเมนต์ต่อไป ความว่องไวของชนาธิปจะมีประโยชน์มากกว่านะถ้าได้ลงสนาม การแข่งขันกับโยโฮฉันรู้สึกผิดหวังกับผลเสมอแต่ดีจริงๆที่ไม่ได้ยิงสักนิดฉันคิดว่าควรจะมีชนาธิปนะเกมนี้ ชนาธิปสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทำไมไม่มีชื่อเขา แมตช์หน้าอยากเห็นผังการเล่นในเกมนี้ของฟอนตาเล่แฟนบอลญี่ปุ่นใส่ชื่อของชนาธิปในตำแหน่งกองกลางตัวรุกเดินเกมรุกร่วมกับเทนมิยากิยูโคบายาชิ วันนี้ไม่ได้อยู่ที่มานั่งสำรองของโอนิกิเลยเหรอทำไมชนาธิปหลุดจากมานั่งสำรองด้วย ฉันต้องการเห็นชนาธิปในแมตช์หน้าพบกับโยโฮ อยากถามว่าวันนั้นชนาธิปมีเกมดีอย่างชัดเจน ฉันคิดว่าคงจะยากถ้าหากเจลีกและ เอ ซี แอล ไม่ได้รับความช่วยเหลือเพราะทีมกำลังพังทลายจากการที่โอนิกิตั้งเป้าที่จะเล่นฟุตบอลเร็วในปีนี้แย่แล้วเพราะห้าร้อยล้านเยนชนาธิปเริ่มมาเป็นมาสคอตแล้ว แปลกใจนะที่ชนาธิปไม่มีรายชื่อได้อย่างไร มันวิเศษมากคุณสามารถต่อสู้กับลูกบอลคุณเร็วคุณเก่งในการครอบครองบอลคุณทำคะแนนได้ดีและฉลาดแต่กลับไม่มีชื่อ ทำไมไม่มีชื่อของชนาธิปนะ ฉันอยากรู้ว่าเป็นวันหยุดของชนาธิปกันเหรอ คอมเมนต์สุดท้ายนะครับฉันคิดว่าควรส่งชนาธิปลงเล่นในศึก เอ ซี แอล เพราะพวกคุณต้องการที่จะชนะ ก็นี่คือคอมเมนต์จากแฟนๆของญี่ปุ่นนะครับก็มีความคิดเห็นคล้ายคลึงกันนะครับอาจจะมีเหตุผลสำคัญสำคัญนะครับที่โอนิกินะครับไม่ส่งชนาธิปลงเล่นนะครับก็มี เหตุผลของเขานะฮะก็ต้องติดตามลุ้นกันต่อไปว่านัดหน้าจะมีชื่อไหมนะครับ เอ๊ะยังไงกันแข้งดังดีกรีทีมชาติไทยโผล่สนามบีจีชมเกม เอ ซี แอล ความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ที่เตรียมรูดม่านปิดฉากกันอย่างเป็นทางการในวันที่ สี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับซึ่งได้ทีมแชมป์และทีมรองแชมป์กันไปแล้วนั่นคือบุรีรัมย์และ บี จี ปทุมยูไนเต็ดตามลำดับโดยปัจจุบันเดอะแรบบิทกำลังอยู่ในช่วงลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม จี ซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สาม เกมแรกโดยเก็บไปแล้ว เจ็ด แต้มจากชัยชนะเหนือยูไนเต็ดซิตี้จากฟิลิปปินส์ ห้าศูนย์ และชนะชุนนำดราก้อนจากเกาหลีใต้ สองศูนย์ ส่วนอีกเกมเสมอกับเมลเบิร์นซิตี้ออสเตรเลีย หนึ่งหนึ่ง นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในช่วงเกมการแข่งขันของกระต่ายแก้วในศึก เอ ซี แอล รอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมามีแฟนบอลแอบเห็นนักเตะแนวรุก ตำแหน่งริมเส้นดีกรีทีมชาติไทยที่เคยมีข่าวกับเดอะแรบบิทได้เดินทางไปชมเกมด้วยทำให้แฟนบอลต่างคิดไปไกลแล้วว่านักเตะคนดังกล่าวจะย้ายมาร่วมทีม บี จี ในฤดูกาลหน้าและหากการย้ายทีมเป็นจริงพร้อมกับการที่ บี จี ปทุมสามารถผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ของศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง ได้สำเร็จแล้วแล้วก็แฟนบอลกระต่ายแก้วก็อาจจะได้เห็นชื่อของเจ้าตัวถูกส่งลงทะเบียนเพื่อลงเล่นในศึก เอ ซี แอล ในรอบต่อไปเลยก็เป็นไปได้ แตกหักแข้งไทยจ่อฟ้องฟีฟ่าหลังโดนทีมเก่าเบี้ยวเงินค่าเซ็นสัญญา สโมสรในศึกไทยลีกหนึ่งเตรียมอ่วมอรไทยหลังมีรายงานออกมาว่าอดีตนักเตะเก่าที่เป็นคนไทยเตรียมเดินหน้าฟ้องร้องทีมที่ไม่จ่ายเงินค่าเซ็นสัญญาหรือค่าเงินกินเปล่าจำนวนถึงเจ็ดหลักโดยทำเรื่องไปยังสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อส่งต่อไปยังสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าซึ่งจะมีการเรียกร้องค่าปรับ แต่ละวันที่เยอะมากขึ้นอีกด้วย ความเคลื่อนไหวของทีมระดับไทยลีกหนึ่งนะครับกำลังที่จะถูกฟ้องร้องค่าเสียหายจากอดีตแข้งเก่าของพวกเขาเองหลังจากที่ทีมงานบอลไทย ดอทคอม ได้รับข้อมูลว่าสโมสรดังกล่าวติดเงินค่าเซ็นสัญญาจำนวนถึงเจ็ดหลัก ซึ่งผู้เล่นรายนี้ไม่ได้อยู่ในทีมดังกล่าวแล้วแต่ก็พยายามที่จะทวงความยุติธรรมจากเงินที่เขาต้องได้รับคืนในครั้งนี้เบื้องต้นนะครับตัวแทนของเจ้าตัวได้ทำหนังสือขึ้นมาทวงเงินที่ต้องได้แล้ว จากนั้นก็จะส่งไปให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อส่งต่อไปยังฟีฟ่าที่ดูแลในเรื่องนี้โดยตรงซึ่งนอกจากเงินที่ค้างแล้ว นักเตะรายนี้ยังได้เรียกดอกเบี้ยวันละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสโมสรที่ได้ค้างไว้อีกด้วยซึ่งก็เท่ากับว่าหากยังไม่จ่ายดอกเบี้ยแต่ละวันจะสูงขึ้นเป็นวันละแสนบาทเลยทีเดียวนะครับ โดยจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งของเคสนี้ก็คือสโมสรดังกล่าวก็เคยบอกกับนักเตะไปแล้วว่ากูไม่จ่ายทำให้แข้งรายนี้ต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมฟุตบอลไทยและไม่อยากจะให้เป็นเยี่ยงอย่างความไม่เป็นมืออาชีพทั้งๆที่เป็นเงินในส่วนที่เขาต้องได้รับจากการเซ็นสัญญาย้ายมาร่วมทีมเมื่อหลายปีก่อนก่อนโยกย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรใหม่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับโอ้โห ก็เป็นปัญหาเรื่องเงินตลอดนะฮะสำหรับสโมสรในประเทศไทยนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ